สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 4G Gamer ครับจะมาสอนโปรกาชา ไม่ใช่โปรกาชาไม่จำกัดนะครับเป็นโปรกาชาธรรมดาแหละ โปรตัวที่เราอยากได้ มา EP ที่ 4 แล้วป่ะ EP ที่ 3 ที่ผมลงไปนะครับ ก็เป็นตัวจะเป็นไงก็ได้ 8 ดาวเป็นว่า EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วที่ผมทำนะครับ ไปที่ Android ผม Data ของ Rockstar ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ผมมา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยววุ่นวายจัง มีเอาด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมเพื่อ ชอบคลิปนี้ครับนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสอนทำโปกาชาไปเรื่อยๆ จนมี กด sub ผม sub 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 ให้เยอะๆผม ขอให้ถึง 3,000 sub นะครับนะหรือกี่เกินนั้นก็ได้ผม 10,000 sub 100,000 1 ล้านอะไร <laughs> ผมว่ามันไม่น่าถึงนะครับ แต่ก็กดไปเถอะเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ EP โปกาชาต่อไป นี่ EP ที่ 4 ใช่ไหม EP 5 6 7 8 9 เผื่อ EP ที่ 10 หรือ 11 อะไรเงี้ยจะว่าแบบ หรือ EP ที่ 5 อะไรเงี้ยนะครับ มันจะได้มีแบบโปรใช้ได้จริงอ่ะโปรกาชาไม่จำกัดผมก็ถ้าอยากให้ถึง EP ที่ 10 เปิดจะมีไฮเทคนั้นนะครับผมนะ ก็โปรได้จริงนะครับ หรือเปล่าวะโปรนี้ไม่น่าจะโปรได้จริงแต่ว่าใช้ลองใช้ดูก่อนนะผม ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ ใช้ไม่ค่อยได้หรอก โอกาสได้ประมาณ 30% นะครับอย่าทำเลย แต่ดูเฉยนะครับ ให้คุณเอา ตัวไหนก็ได้นะผมแต่ไม่ใช่ตัว limited ผมอย่างรันไม่ได้คนรันไม่ได้ผม เสียดายด้วย เอาอะไรวะ มูนแล้วกัน มูนสวิน นี่ตรงนี้ครับ ใช่ไหม จงเป็นมูนไปดาวสีฟ้า ไม่ใช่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  โอ้โหแฟมนะครับ ให้กดเข้าไปผมนะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ กด อันมาเขียนว่า place ตรงด place นะครับกด คัดลอกไปครับ นะมาที่ Android นะ Data ของ Rockstar Game ไฟล์เฮ้ยไม่ใช่ กาชาเชียวไม่รู้ ตรงนี้ผม เฮ้ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ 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 มัวแล้วครับ ตรงนี้ครับ มันใช่ปะวะ เดี๋ยวไม่ ออกไฟล์ครับไปที่ไฟล์ แฟ้มถุย ตรงนี้ อ้าว ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ อ้าว อ้าว เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย คัดลอกไปครับ อะไรวะอ๋อนี่นี่นี่อ้าว วัดเดอะอ้าวครับผมจะออกทำไมเนี่ย สอนให้เข้าใจก็ ขอโทษด้วยนะผมอ้าว อ้าว ไปเรื่อยกดไปเรื่อยผม กดวางครับถูกแล้วทีนี้คุณก็ลองไปใช้ดูผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยผมก็ คือนะผมก็กด subscribe นะครับ subscribe นะครับsubscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำโปร เรื่อยๆนะครับผมมาเพราะใน EP หน้าจะมีโปรที่มันเท่ๆทำได้จริงก็นะครับ อย่างบักเพชรหรืออะไรที่ผมคิดค้นมาตั้งแต่ไว้นั้นนานนะครับ แล้วผมลองใช้ดูมันก็ไม่ได้จริงครับ <laughs> ล้อเล่นครับ คือคุณต้องสุ่ม300นะครับ50ก็ได้ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม ที่ก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ